สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเก็บแมสเก่านะครับ ที่เราทิ้งแล้วนะครับ กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งมีประโยชน์มากๆนะครับ ผมได้ทดลองทำแล้วนะครับ สามารถนำมาตอนกิ่งต้นไม้ได้เลยแบบง่ายๆนะครับ มาครับผมมีวิธีการทำอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ นะครับผมก็จะทดลองตอนกิ่งมะนาวให้รับชมนะครับ ก็เด็ดใบออกก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นครีมตอนกิ่ง DIY ทำเองนะครับลองทดลองทำใช้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุน หมุนหมุนหมุนนะครับ แล้วก็ ฉีกตัวนี้ออกเลยครับ นี่นะครับ ตอนง่ายมากนะครับ ทีนี้นะครับแมสของเรานะครับ เราจะ เอาด้านสีฟ้านะครับ ไว้ข้างนอกแบบนี้นะครับ ก็จะฉีก หูข้างนี้นะครับ หนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะฉีกหู ด้านนี้หนึ่งอันนะครับ ฉีกสลับกันแบบนี้นะครับ แล้วก็นำขุยมะพร้าวนะครับ ชุบน้ำมาหมาดๆนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเลยครับแค่นี้รากก็ออกแล้วครับ นำ แมสนะครับ หุ้มเลยครับ หุ้มให้รอบครับแล้วก็ ใช้สายแมสนะครับ รัดครับ รัดช่วงล่างนะครับให้แน่นก่อนนะครับ นี่ แล้วก็หมุนมาครับ จับตรงนี้ล็อกไว้นะครับ ทีนี้ก็ ล็อก ตรงนี้ครับ ทำเหมือนกันครับ หมุนมาครับ ฟึบ มัดเก็บเลยครับ นี่เห็นไหมครับอย่าไปทิ้งนะครับเรานำมาตอนกิ่งได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวิธีการเอาแมสเก่านะครับ กลับมาใช้งานใหม่นำมาตอนกิ่งต้นไม้ได้นะครับทำแบบนี้เลยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ